กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Reaper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูน โบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง หนึ่ง เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ สอง ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส สอง แล้วนะครับ สาม ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน สี่ แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Reaper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม from Remnant นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ใน Roblox เลยแล้วแบบว่าผมเนี่ยได้มาลองเล่นดูมันก็น่าสนใจดีก็เลย มาพูดถึงเกมนี้กันแล้วกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงระบบเกมเบื้องต้นนะครับผมว่าเกมนี้มีระบบต่างๆอะไรบ้างแล้วก็มาสอนเล่นเบื้องต้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมก็ลองฟังคลิปผมไป อ่า ไปเป็นคำแนะนำแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับงั้นเรามาเริ่มสู่คลิปกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเอ่อรู้สึกว่าจะ based from มาจาก อาร์ ดับเบิลยู บี วาย นะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่ว่าพวกเอ่อตัว map อาวุธต่างๆมันคล้ายคลึงกันนะครับผมประมาณนี้นะครับ โดยตัวเกมนะครับผมจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมแบบว่า Open World แล้วก็มีความผสม อาร์ พี จี เก็บเวลต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีระบบต่างๆมากมายเพื่อนๆนะครับผมสามารถกดตัว M เพื่อเปิดหน้าเมนูขึ้นมาได้นะครับหน้าเมนูก็จะมีเอ่ออันแรกตรงนี้นะครับผมเป็นเรื่องของ skill นะครับซึ่ง skill เนี่ย เอ่อมันจะแบ่งนะครับผมว่ามันจะแบ่งไปนะว่าเราเนี่ยได้ธาตุอะไรหรือว่าได้พลังอะไรตอนเริ่มเกมนะครับผมเพราะว่าตอนเริ่มเกมตอนสร้างตัวละครเนี่ยมันจะให้เรานะครับผมสุ่มธาตุนะครับซึ่งมันรู้สึกนะอันนี้คือส่วนตัวผมนะรู้สึกว่าเป็น skill ของอาวุธเนี่ยสอง skill แล้วก็ skill ของเอ่อพลังเนี่ยสอง skill นะครับผมถ้าผมให้ข้อมูลผิดตรงนี้ต้องขออภัยเพราะว่าผมลองมาเปลี่ยนธาตุแล้วก็เข้าเกมมาดู skill ก็เปลี่ยนแต่ว่ามีแค่สอง skill ที่เปลี่ยนเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่า skill สอง skill เนี่ยมาจากธาตุอีกสอง skill มาจากอาวุธประมาณนี้นะครับผมถ้าให้ผม ให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขอโทษจริงๆนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับผมตรงนี้ที่เป็นรูปดาบนะครับตรงนี้นี่คือ stat นะครับผมมันก็มี power นะครับ heal aura stamina luck นะครับซึ่ง power นั่นคือ damage ของเรานะครับผมว่า damage ของเราเนี่ยยิ่งอัพเยอะยิ่งแรงประมาณนี้นะครับแล้วก็ heal ก็คือเลือดของเรานะครับซึ่งเลือดของเรานะครับผมจะเป็นหลอดสีแดงนะครับตรงซ้ายบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ stamina เอ้ยไม่ใช่ stamina ดิ stat นะครับผม aura นะครับซึ่ง aura ก็จะเป็นหลอดสีเอ่อออกนีออนนีออนตรงนี้นะครับผมอันกลางนะครับ แล้วก็ stamina นะครับผมนั่นก็คือหลอดพลังของเรานะครับ หรือว่าสีเขียวตรง ยู ไอ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มี luck นะครับผม ซึ่งไอหน่วย luck เนี่ยคือถ้าเราอัพนะครับผมมันจะเพิ่มค่า critical chance ให้เรานะครับผม ซึ่งหรือว่าค่าแบบติด critical นั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่อง stat นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของวัตถุดิบหรือว่าเอ่อ material นะครับ ซึ่ง material ตรงนี้เนี่ย ซึ่งเอ่อเกมนี้นะครับผมมันมีเกี่ยวกับอาวุธด้วยนะครับผมจะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ เอ็น พี ซี ที่แบบเอ่อใช้สำหรับการเข้าไปซื้ออาวุธใหม่ๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีอาวุธนะครับ ซึ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นเคียวเริ่มต้นนะครับผมซึ่งได้มาฟรีนะครับ แต่ว่ามันจะมีอาวุธระดับต่อไปนะครับที่เป็นถุงมืออะไรประมาณเนี้ยถุงมือเป็นดาบอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันจะใช้เงินในเกมนะครับผมห้าหมื่นหรือว่าใช้ Robux ซื้อได้ แต่ว่าตรงด้านขวาตรงนี้เนี่ยมันเขียนว่า material ใช่ไหมครับ ผมไม่มั่นใจนะ อันนี้คือถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถบอกผมได้นะครับ ซึ่งถ้ามันใช้เนี่ยแสดงว่าต้องใช้สองอย่างก็คือเงินกับ material หรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า เพราะว่าเอ่อพวก material เนี่ย เช่นแบบอันที่เอ่อถูกสุดก็คือห้าหมื่นใช่ไหมมันก็ไม่ได้หายากเกินไปตอนนี้ก็มีเก้าสิบเอ็ดกว่าแล้วนะครับ ก็น่าจะต้องมีทั้งสองอย่างครบเพื่อเพื่อซื้อประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่อง material นะครับ ซึ่งผมวันนี้ผมไม่ขอเจาะลึกเพราะว่าผมก็ไม่รู้เพราะเพจมันเพิ่งเปิดหาข้อมูลได้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นโค้ดตรงนี้นะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการแจกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมมันจะได้เอ่อเป็นโค้ดสุ่มพลัง แล้วก็ได้โค้ด spin color นะครับผมสำหรับเปลี่ยนสีอาวุธนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับผมเป็นกรุ๊ปนะครับผมเราสามารถที่จะใส่ชื่อกรุ๊ปเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปได้นะครับผม แล้วก็กดสร้างกรุ๊ปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเชิญเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องไอ้นี่บอกว่าให้เพื่อนกรอก ไอ ดี หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ คือให้เพื่อนกรอกชื่อนะครับผมแล้วก็กรอกรหัสแล้วก็เข้ามาในกลุ่มประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่มแล้วก็ต่อมาตรงนี้เป็นเกี่ยวกับเอ่อร้านแบบพวกสต็อกหรือไม่ใช่สต็อกเป็น store ขายของนะครับ มีพวกขาย custom เอ่อ custom ก็คือเสื้อของเราเองนะครับผมเสื้อใน Roblox ของเราแล้วก็มี Special Chain นั่นคือแบบพวกประดับนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองแล้วก็คูณสอง drop นะครับผมซึ่ง drop นี้ผมไม่รู้ว่าเอ่อเป็นพวก Material หรือเปล่านะครับผมถ้าใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับผมเป็นเอ่อการควบคุมต่างๆในเกมนะครับ ก็จะมีสำหรับ พี ซี แล้วก็ Xbox นะครับผมเราสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนได้เป็นตัว Z เป็นตัว Q ตามถนัดเลยนะครับ ก็จะมี Q เป็น dash หรือว่าพุ่งนะครับผมแล้วก็ E เป็นการคุย quest ต่างๆ แล้วก็ power คือเป็นหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยน หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลยนะครับผมจะเป็น Z X C V ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ตรงตั้งค่าตรงนี้ก็จะมี Mute Music นะครับผม Fast Mode สำหรับคนที่คอมไม่แรงมาก แล้วก็ blur สำหรับคนที่ต้องการภาพแบบนวลๆแบบประมาณนี้นะฮะแล้วก็ screen shake นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าปิดไว้นะไอ้พวกเอ่อ blur screen shake จะได้ภาพชัดๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นจุด teleport นะครับ เราสามารถ teleport กลับไปหน้าเมนูต่างๆได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราผมไปหน้าเมนูให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสุ่มพลังนิดๆหน่อยๆให้เป็นแบบให้ทุกคนเห็นภาพแล้วกันนะครับ คือหลังจากที่เราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยมันจะให้เราสร้างตัวละครนะครับผมก็กดสร้างไปแล้วก็มันจะมีให้สุ่มพลังด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครแบบว่าเอ่ออยากจะเปลี่ยนพลังก็กดมาหน้าเมนูแล้วก็กด play game เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องกดนี่นะครับผม edit game แล้วก็กดนี่นะครับ แชมแชมบรานเหรออ่านไม่ออกนะครับขอเรียกพลังแล้วกันนะครับเนี่ยมันจะมีค่าบอกนะครับว่าเราเนี่ยมีที่สุ่มเท่าไหร่นะครับโดยจะมีระดับเอ่อ common นะครับผมแปดสิบเจ็ดแล้วก็ rare เนี่ยสิบแล้วก็ epic สามนะครับเดี๋ยวผมสุ่มสักห้าหกครั้งแล้วกันนะครับ ดูดิว่าได้อะไรขอได้ rare สักอันเถอะจะดีมากๆเลยโอเคไม่ได้ คือถ้าเป็นสีขาวนี่คือ common นะครับ ขอ rare ก็ได้โอ้โห shadow โอเคครับผมซึ่งมันก็มีแบบเพิ่ม rate ด้วยนะว่าแบบว่าต้องการเพิ่ม rate ประมาณไหนนะครับ อ่ะก็ได้ซ้ำอีกละโอเคงั้นสุ่มไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมมี spin color ด้วยนะครับผม color นี้น่าจะเป็นพวกเอ่อออร่าประมาณนี้นะครับ อ่ะได้ shadow เฮ้ย อ่ะได้ burn อีกละ งั้นเดี๋ยวผมสุ่มเหลือสักห้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันนานเกินไปนะ อ่ะได้ burn ก็ไม่น่าจะพ้น burn แหละนะห้ารอบ โอเค วน burn กับ shadow สองอย่างเลยครับ น่าจะได้ยากอยู่นะ สิบเปอร์เซ็นต์ เกมนี้ โอเค อ่ะ shadow ก็ shadow นะครับแล้วก็กดเข้าเกมไปเลยครับ ซึ่งตอนเข้าเกมเนี่ยมันจะให้เราเลือกนะครับผมว่าเราไปเมืองไหนนะครับแต่ว่ามันจะมีเมืองนี้คือเขาได้ต้องเวลห้าสิบขึ้นไปก่อนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบเกมเบื้องต้นก็คือมีระบบเก็บเอ่อพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับผมแล้วก็อัพ stat นะครับแล้วก็ซื้ออาวุธประมาณนี้นะครับแล้วก็มี skill ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับได้เห็นไหมพอผมเปลี่ยนเป็น shadow ตรงนี้นะครับผม shadow clone เนี่ยมันจะเป็นท่าใหม่มาเลยเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมเราสามารถจะใส่ใส่เอ่อท่าต่างๆของเราได้นะครับผมแต่ว่าต้องเวลถึงก่อนนะถ้าเวลไม่ถึงมันจะเด้งแบบนี้นะครับโอเคนะครับ โอเคแล้วก็ระบบการเล่นเบื้องต้นนะครับผมก็จะมี ดับเบิลยู เอส ดี นะครับผมเป็นการขยับตัวละครแล้วก็กด shift วิ่งได้แล้วก็สามารถกด Q อย่างที่พูดไปตอนตั้งค่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในตัวเกมนะครับผมเราสามารถที่จะหาเวลหรือว่า เพิ่มเวลของตัวเราเนี่ยโดยการรับ quest นะครับ ซึ่ง quest ในเมืองนะครับผมก็จะมีเอ่อสัญลักษณ์สีแดงขึ้นบนหัวแบบนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเข้าไปรับ quest ได้นะครับแต่ว่ามันจะมี quest บาง quest ที่เป็น quest mini boss ซึ่งมันจะเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ อ่ะผมรับแบบรับ quest ปกติทั่วไปใช่ไหมผมก็คุยไปเนี่ยผมก็จะให้เรานะครับผม ไปฆ่า hunter ใช่ไหมซึ่งไอ้พวก quest เนี่ยมันจะมีออร่าสีน้ำเงินที่อยู่นี้เราสามารถจะวิ่งไป วิ่งไปฟาร์มได้เลยนะครับผมมันจะมีไกด์บอกก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่แบบทำ quest ไม่ได้หรือว่าแบบมอนเก่งเกินก็สามารถที่จะมาตีนะครับผมเนี่ย ตีกระสอบทรายตัวนี้เพื่อเพิ่มเวลได้นะครับซึ่งเวลของเราเนี่ยจะขึ้นตรงข้างใต้ ยู ไอ ซ้ายซ้ายบนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับเนี่ย ไอหลอดเล็กๆข้างใต้ข้างใต้ stamina นะครับผมจะเป็นหลอด อี เอ็กซ์ พี นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นเบื้องต้นนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบ skill ของเอ่อออร่าเราครับ มันจะมาช่วยเราตีนะครับผมซึ่งจริงๆ Shadow เนี่ยใช้สำหรับฟาร์มได้ค่อนข้างแจ่มเลยนะเนี่ยเห็นไหม ตัวละครเราแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีมีแบบเรียกร่างโคลนออกมาด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็สำหรับคนฟาร์มก็เนี่ยครับผมปล่อยไปแล้วก็ตีอย่างนี้มันจะได้แบบ damage คูณสองนะครับ โอเคนะครับผมวิธีการฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครฟาร์มไม่ไหวก็มาตีกระสอบทรายก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครฟาร์มไหวแล้วก็ไปฟาร์มพวกมอนปกติทั่วไปอันนี้นี่นี่อันนี้คือ quest mini boss นะครับซึ่งมันจะต้องเวลสองร้อยก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ปะ หืมได้เลยเหรออ๋อนี่ไงครับผมเวลสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยนะไม่ใช่สองร้อยแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าทุกทุก quest จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับลองมารับดูนะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับผมเห็นว่าเป็นเกมใหม่แล้วน่าเล่นก็เลยมาทำคลิปแนะนำเกมนะครับผม งั้นก็ประมาณนี้กันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support GAz0K ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย